ราศีคุณนายจับ 4 วันเกิด ออร่าความรวยออก มีเงินมีทองเข้ากระเป๋า หมดหนี้หมดสิน ร่ำรวยทรัพย์ 1. สำหรับท่านที่เกิดในวันพฤหัสบดี ผ่านพ้นอาทิตย์นี้ไป ดวงการเงินจะรุ่งพุ่งแรงมาก ด้วยงานเสริมที่เราริเริ่มทำจะเริ่มได้กำไร มีเงินเข้ามาใช้เรื่อยๆ แบบไม่ขัดสนตลอดปี แต่ว่ามีเกณฑ์อาจจะเสียเงินไปกับของสวยงาม ซึ่งเป็นรางวัลตัวเองก็ไม่เป็นไร พอให้ได้ชื่นใจบ้าง ส่วนการเงินด้านอื่นๆ ไม่ติดขัดอะไร จะมีเงินงอกเงยมาเรื่อยๆ ไม่ต้องกังวลใจไป ชีวิตของคุณจะไม่กลับไปทุกข์ยากลำบากอีก 2. สำหรับท่านที่เกิดในวันอังคาร ดวงชะตาการงานคุณจะมีความก้าวหน้า การเริ่มต้นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ จะประสบความสำเร็จดี แถมได้รับความช่วยเหลือทางด้านการงานอีกด้วย ส่วนการเงินก็ส่งผลดีเช่นกัน ไม่ว่าคิดทำการสิ่งไหนก็เป็นเงินเป็นทอง หากใครเคยทุกข์ยากลำบาก หลังจากนี้จะไม่ทุกข์ยากแล้ว มีแต่เรื่องดีๆเข้ามา เตรียมรับข่าวดีไว้ได้เลย คุณอาจจะกลายเป็นเศรษฐีใหม่ภายในสิ้นเดือนนี้ 3. สำหรับท่านที่เกิดในวันพุธ คนวันพุธ การเงินจะมีความมั่งคั่งเลยทีเดียว เดือนนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จทางด้านการเงิน เงินไหลมาเทมา มีโอกาสรับทรัพย์หนักแบบที่ท่านไม่ต้องเหนื่อย ชีวิตจะเดินไปข้างหน้า คิดหวังสิ่งไหน ประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ความร่ำรวยกำลังจะมาเยือนคุณ 4. สำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ในปีนี้การเงินของคุณยังไปได้ดี เงินเข้ามาให้ใช้จ่ายไม่ขัดสน สำหรับใครที่อยากมีอิสระทางด้านการเงินมากกว่านี้ แนะนำให้ทำอาชีพเสริม จะยิ่งส่งเสริมดวงให้ค้าขาย โดยเฉพาะค้าขายออนไลน์ จะประสบความสำเร็จ สร้างกำไรดี มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน คุณจะสามารถประคับประคองชีวิตไปได้ หลังจากนั้นอาจจะร่ำรวยกลายเป็นเศรษฐีใหม่ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ ช่อง YouTube ดูดวง Channel ด้วยนะคะ